สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ หลังจากตู้ตู้ที่ฝ้ายถ่ายให้ดูไปก่อนหน้านี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ที่ฝ้ายเคยขายไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ายังมีต้นอะไรอยู่บ้างนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะคะเจ็ดสิบบาทเหมาๆนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เคยดูแนวแนวนี้คลิปต้นแบบนี้ไปแล้วนะคะ ก็ลองเข้าไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะฝ้ายอัดไว้ใหม่นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนาะอันนั้นจะเป็นบอนสีหลักสิบนะคะซะส่วนใหญ่นะคะท่านผู้ชม ฝั่งนี้นะคะจะมีบอนด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่าต้นนี้ค่ะ ธาตุบางแก้วท่านผู้ชมเหลือต้นสุดท้ายนะคะ เหลือต้นเดียวนะคะ ต้นนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ หน้าสวยๆเลยนะท่านผู้ชม หน้าคือแบบชมพูแบบ นี่ค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะธาตุบางแก้วนะคะสำหรับค่าจัดส่งนะคะเจ็ดสิบบาทเหมาๆนะจัดส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะส่งด่วนเลยนะคะท่านผู้ชมต่อไปนะคะนพเก้าด่างนะคะนพเก้าด่างเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่สี่ต้นนะคะนี่สวยมาก สวยทุกต้นนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ด่างสวยทุกต้นนะคะ อ่าจะมีต้นนี้นะคะ เออ นี่ก็ด่างเหมือนกันเนาะ สามร้อยห้าสิบบาททุกต้นนะคะท่านผู้ชม สามร้อยห้าสิบบาททุกต้นนะคะมีสี่กระถางนะคะท่านผู้ชม ต่อไปเล็บมังกรนะคะเล็บมังกรด่าง มีใบฮาร์ปมาด้วยท่านผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้อยู่ที่ต้นละสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะส่วนศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองแบบนี้นะคะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสามร้อยบาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะหน้าแบบนี้นะคะเป็นแบบออกโทนชมพูหน่อยนะ อันนี้อยู่ที่ต้นละสองร้อยแปดสิบนะคะท่านผู้ชม สองร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือแบบเปิดด่างนะคะท่านผู้ชม ติดด่างมาแล้วนะคะ แบบนี้อยู่ที่ต้นละสี่ร้อยต้นที่ติดด่างมาแล้วมีอยู่หลายกระถางอยู่นะท่านผู้ชมต้นละสี่ร้อยนะคะ แบบนี้ก็สามร้อยนะคะแบบนี้ก็สามร้อยนะ แบบนี้ก็สามร้อยนะคะท่านผู้ชม ส่วนต้นที่ติดด่างจะสี่ร้อยนะคะ อันนี้นะคะรุ่งสุรีกระถางสุดท้ายนะคะชมพูหวานๆเลยท่านผู้ชมสวยมาก รุ่งสุรีนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นสุดท้ายนะคะ เมืองใหม่ท่านผู้ชมเมืองใหม่นะคะสำหรับต้นเล็กใบกลมๆนะคะสองร้อยนะคะต้นที่ใบแดงแล้วต้นนี้สามร้อยนะคะ ต่อไปนะคะท่านผู้ชมลูกไม้นะคะต้นนี้เป็นลูกไม้รวยล้นฟ้านะคะแต่ว่าเป็นลูกไม้นะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมจะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท แต่สวยนะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ สีเขาสดมากนะคะ สีในกล้องกับสีจริงก็คือเหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ มนสวรรค์ท่านผู้ชมค่ะมนสวรรค์เหลือสามต้นสุดท้ายนะคะ มนสวรรค์เหลือสามต้นสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะสามต้นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ต่อไปเศรษฐีสุพรรณเหลือสองกระถางสุดท้ายนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมคือแม่กลองนะคะ แม่กลอง แม่กลองเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้มหาชนก มหาชนกเอาไปสองร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม อันนี้สีปราด สีปราดหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะ ต่อไปท่านผู้ชม ต่อไปนะคะ จะไปกันที่ต้นนี้นะคะ ไตรภพ ไตรภพไซส์นี้นะคะ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไซส์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวสักครู่นะท่านผู้ชม อึ๊บ อันนี้นะคะ ไตรภพจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ จะต้นเล็กมาหน่อยนะคะท่านผู้ชม ไตรภพนะคะ อันนี้น่าจะกัดออกไปทางหน้าแดง แดงชมพู หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไซส์เล็กหน่อย เนี่ยค่ะ ไซส์นี้ แต่ถ้าต้นโตขึ้นมาหน่อยไตรภพเห็นไหมคะ จะกัด ถ้าโซนเนี้ยจะกัดเป็นเขียวชมพู ต้นนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีดวงอัมพร ดวงอัมพรต้นแบบนี้นะคะ สองร้อยบาทนะคะ ดวงอัมพรสองร้อยบาทนะคะ คุณหญิงทองม้วนเหลือกระถางแบบนี้นะท่านผู้ชม เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางสุดท้ายแล้วเซลล์เลยนะคะ อันนี้นะคะ คือเมืองพิมายแผง เมืองพิมายแผงนะคะ อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ลำโพง ท่านผู้ชมต่อไปสองฝั่งโขงนะคะ สองฝั่งโขง นี่ค่ะ อันนี้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะ แต่ว่าแบบนี้นะคะ รอไปเปิดแบบกัดแดงนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้คือเท้าจันทชนท่านผู้ชมเหลือต้นสุดท้ายนะคะ หลงอยู่นะคะท่านผู้ชม กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้คือ ฤาษีมงคลนะคะฤาษีมงคลนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันบ้างนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมถ้ากล้องสั่นนะ นี่ อันนี้หงสุวรรณท่านผู้ชม ใหญ่มากไซส์ตั้งแม่นะท่านผู้ชม แต่ใบมีตำหนิตรงนี้นะคะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ถัดออกมาทางนี้นะคะ จะมี เจ้าเชียงใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ต้นแดงๆแบบนี้ เจ้าเชียงใหม่สองร้อยบาทนะคะ เจ้าเชียงใหม่สองร้อยบาท จังหวัดลำพูนหนึ่งร้อยนะคะ จังหวัดลำพูนหนึ่งร้อยแก้วมณีต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชม แต่ถ้าต้นเล็กกว่าหน่อยนึงสามร้อยนะคะ ลูกไม้กระถางนี้เอาไปแปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ